สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มีเพื่อนๆในเฟซ Bloodborne ก็สอบถามมาฮะว่าเราจะจัดการเจ้ารอมในดันในระดับยากที่ว่าจะมาฟาร์ม gem เนี่ยจะทำยังไงฮะ ก็วิธีการก็ไม่อะไรมากครับก็เหมือนกับที่เราสู้กับในเนื้อเรื่องฮะคือจัดการลูกมันก่อนนะจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูฮะว่าผมพกอาวุธอะไรมาที่เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีในระหว่างที่จะจัดการมันนะฮะ ล่อลูกๆมันมาฮะบางตัวมันก็ออกจากฝูงมาฮะ พยายามเคลื่อนตัวไปเรื่อยนะฮะ ตัวไหนมาแยกตัวมาเราก็จัดการไปฮะ จะสู้กับรอมในดันเนี่ยจำเป็นต้องมีอาวุธที่ มี gem ชนิดพิเศษที่เรียกว่าไอ้ Physical Up Near Death นะก็คือมันเป็น gem ชนิดพิเศษที่สามารถให้พลังโจมตีมากขึ้นได้เมื่อเราทำการไอ้เนี่ยฮะ ทำการลดเลือดตัวเองฮะหรือมีเลือดน้อยจนใกล้จะหมดหลอดนะหรือราวๆเหลือ 30% ของหลอดฮะ gem นั้นอ่ะมันสำคัญก็ในการใช้สู้กับพวกศัตรูแบบนี้แหละฮะก็คือการสู้นะมันสามารถสู้เพื่อยืดเยื้อได้ฮะแต่ใน dungeon ระดับยากเนี่ย การสู้ยืดเยื้อกับพวกนี้มีแต่จะทำให้เราพลาดฮะ ดังนั้นฮะดีที่สุดก็คือว่าใช้ gem ที่ผมจะเอาให้ดูหลังจากจัดการลูกๆของมันเสร็จแล้วให้ดูฮะ วิ่งไปด้านหลังตัวลูกของมันถ้าไม่อะไรมาก ทีนี้ ก่อนอื่นเราถอดอาวุธออกชิ้นหนึ่งนะฮะเพราะเราจะใช้ทริคการต่อยหัวมันด้วยหมัดเปล่าฮะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรา ดูอาวุธนิดนึงนะที่ผมจะใช้ นี่ฮะ gem ก็เป็น 36.3% Physical Up Near Death แล้วก็กลไกการใช้ก็คือการต้องลดเลือดตัวเองฮะโดยการทำอย่างนี้ฮะ ยิงปืนออกไป แล้วก็ปั๊ม ยิงปืนออกไปแล้วก็ปั๊มเนี่ยฮะถ้าไม่ยิงกระสุนเราเต็มอยู่เราจะไม่สามารถปั๊มเลือดได้นะทีนี้ เราก็ทำการนี้เนี่ยฮะใช้บัตรบัฟบีด แล้วก็ต่อยหัวมันฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่างหนึ่งต้องใส่ gem ใส่ rune ไอ้ physical rune เพิ่ม stamina มาเยอะๆฮะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นในเนี่ยเวอร์กิกซอครับ buff สายฟ้าอย่าลืมเอาสายฟ้ามาด้วยนะฮะมันเข้ามุมไหนเราก็ไปตรงนั้นนะ จะเห็นว่ามันจะไปโผล่ใกล้ๆเนี้ยฮะเดี๋ยวมันมาโผล่ตรงเนี้ยฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะจัดการมันได้ง่ายฮะแต่ว่าอันนี้ผมประมาทไปนิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ ว่ามันจัดการได้ง่ายๆยังไงคือจุดที่เราจะตายตอนท้ายนี่มันก็เกิดขึ้นบ่อยฮะแต่ว่า จุดสำคัญก็คือเรามาฟาร์ม gem ฮะใช้วิธีการแบบเมื่อกี้ฮะ ถ้าคนแม่นๆหน่อยเมื่อกี้ถ้าเกิดเขาไอเนี่ยฮะเข้าไปตีเร็วกว่านี้ก็จะไม่ตายฮะก็คือมันจะตายก่อนทุกครั้งฮะ เป็นยังไงฮะวิธีการที่ผมทำให้ดูก็คือว่าใช้ได้ผลนะก็คือพยายามหาอาวุธแบบนี้ฮะ ใช้เวอริกิกซอแล้วใช้ step แบบผมมันก็คือฟาดไปก่อน 2-3 ทีฮะพอมันเริ่มเรืองแสงเพื่อจะทำการล่องหนให้คุณรีบโจมตีมันต่อฮะมันจะชะงักฮะ แนะนำ status นะคุณต้องมี strength ราวๆ50แล้วก็ skill ประมาณ 25-30 ฮะตอนนี้ผมมี 50 กับ 72 ก็ถือว่าแรงแต่ว่าโดยรวมแล้วเวลาเราใช้บัตร buff bleed กับไอ gem ชนิดนี้ที่ผมแนะนำให้ใช้คือ Physical Up Near Death นะฮะมันจะทำให้เราโจมตี over rate เลยฮะ คือพวกนี้มันจะชะงักทันทีฮะตามที่ skill แล้วก็ตามที่อาวุธหรือว่าที่ใส่อย่างเงี้ยฮะส่วนมากมันจะชะงักฮะซึ่งในภาษาของพวกที่มาฟาร์มเขาเรียกว่าจุด break point นั่นเองฮะเขาจะรู้ได้ว่ามันจะชะงักนั่นเองฮะ เป็นยังไงฮะก็เป็นคลิปจัดการ ROM ง่ายๆฮะด้วยวิธีการใช้อาวุธที่ใส่ gem Physical Up Near Death แล้วก็วิธีการจัดการฮะก็คือเราโจมตีมันไปฮะทีนี้ ตอนช่วงกลางที่มันกำลังจะหายตัวคือมันจะเริ่มหมุนตัวแล้วก็ทำการเรืองแสงเพื่อล่องหนนะให้คุณโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งฮะ มันจะเกิดการชะงักฮะทีนี้ตีมันไปเรื่อยทีนี้พอมันหายตัวฮะมันจะโผล่ใกล้ๆกับบริเวณที่ผมบอกฮะก็คือบริเวณสุดห้องบอสนั่นเองฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับผมบายครับ